สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูผัดซีอิ๊วครับ วันนี้เราใช้เส้นวุ้นเส้นนะครับ มาทำเป็นเมนูผัดซีอิ๊วนะครับ บอกเลยว่าอร่อยมากๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเรานะครับ ก็จะเป็นคะน้าล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็หั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ไข่ไก่ใช้อยู่ที่1ฟองครับ ตามด้วยวุ้นเส้นครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นหมูครับ หมูเราก็หั่นชิ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามด้วยกระเทียม กระเทียมเราก็ตำเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราไปเริ่มลงมือทำกันเลย ตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันลงไปครับ ตามด้วยกระเทียมครับ เราเจียวให้เหลืองหอมเลยครับ กระเทียมเหลืองหอมได้ที่แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็เตรียมหมูลงมาผัดกับกระเทียมได้เลยครับ ผัดต่อจนหมูสุกนะครับ ในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็จะเตรียมไข่นะครับมาตอกลงไป1ฟองนะครับ ผัดหมูให้สุกก่อนเนาะ หมูก็สุกได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะดันหมูไว้ข้างกระทะนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวทำตามนี้ได้เลยนะครับ ให้น้ำมันมันอยู่ตรงกลางนะครับ จากนั้นเราก็ตอกไข่ลงไปครับ ใช้ตะหลิวของเรานะครับ ยีไข่นะฮะ ให้มันมีความเป็นสีเหลืองแล้วก็สีขาวนะครับ ผสมกันนะ นะครับ นี่เลยนะครับพอไข่เริ่มเซตตัวหรือว่าสุกดีแล้วนะครับ จากนั้นก็ใส่เป็นวุ้นเส้นลงไปได้เลยนะครับ พอใส่วุ้นเส้นลงไปผัดแล้วนะครับ เพื่อนๆเติมน้ำลงไปสักเล็กน้อยนะครับ ช่วยให้วุ้นเส้นของเรามันสุกได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ จากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่คะน้าลงไปได้เลยครับ นะเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันครับ ผัดให้เข้ากันก่อน ระดับไฟนะครับ เพื่อนๆลดระดับไฟลงได้นะครับ ในขณะที่เราจะปรุงรสชาตินะครับ เครื่องปรุงอย่างแรกของเราก็เป็นผงปรุงรสครับ น้ำตาลทราย ซอสหอยครับ หมดพอดีเลยนะฮะ แล้วก็ จะเป็น ซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็ซีอิ๊วดำครับ จากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ กลิ่นหอมมาแล้วนะครับ เพื่อนๆบอกเลยว่าผัดซีอิ๊วเนี่ยก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่แบบ ชวนหิวมากๆเลยนะฮะ นะครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนครับ นี่เลยนะฮะง่ายมากๆเพื่อนๆใช้เส้นวุ้นเส้นนะครับบอกเลยอร่อยไม่แพ้เส้นอื่นๆเลยครับผมแบบว่ารู้สึกว่าติดใจเลยนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองทานเส้นวุ้นเส้นเนี่ยลองไปทำตามกันดูได้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูผัดซีอิ๊วเส้นวุ้นเส้นของเรานะครับเดี๋ยวเรา ไปจัดเสิร์ฟลงจานกันครับ ตักใส่จานให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็โรยพริกไทยนะครับบอกเลยว่ากลิ่นหอมมากๆเพื่อนๆใครที่อยากปรุงรสชาติเพิ่มเติมนะครับก็สามารถปรุงได้เลยนะครับเพิ่มพริกมะนาวน้ำปลานะครับปรุงได้ตามใจชอบเลยนะครับสำหรับผมก็ไม่ได้ปรุงเลยครับก็ทานแบบนี้เลยนะครับบอกเลยว่าอร่อยมากๆครับก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้เลยและถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ